ให้ไงดี
หือ
ได้เลยลูก
อ่านให้เลยเหรอขอบคุณครับ
อ่า
ขอบคุณครับขอให้
หอมแก้มซักฟอด
เป็นเด็กที่น่ารักเมื่อเมื่อมันแบบเหตุการณ์มันผ่านไปนานขึ้นแล้วมันก็มีเหตุการณ์ที่แบบลูกได้ได้เห็นกับตาตัวเองแล้วแล้วลูกก็มาเล่าให้เราฟังมาเล่าให้กับพี่ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือลูกได้เห็นอีกคนนึงมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ไม่น่าจะแบบเป็นอะไรที่ถูกต้องแล้วลูกเองก็รู้มันไม่ใช่แค่แบบเขาไม่ได้ให้ลูกเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม คือได้มีเหตุการณ์ว่าลูกเนี่ยได้ไปเห็นทางฝั่งนู้น
ใช่แหละไปเจออ่า ใช่มีอยู่ครั้งหนึ่งก่อนที่จะแบบไปเซ็นสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรว่าจะแบบหย่าร้างนี่ก็บอกว่าลูกถ้าพ่อกับแม่ต้องแยกทางกันโดยที่เราจะต้องไปทำเอกสารหย่าร้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกว่ายังไงลูกคนโตเนี่ยเขาสามารถตอบได้ว่าไม่เป็นไรหรอกคุณแม่เดี๋ยวนี้ในสังคมเป็นแบบนี้เยอะ
ค่ะ อองลีอองลีให้กำลังใจยังไงบ้างเราคนโตนะ
ก็ <chuckles> ปกติแล้วก็ไปกอดแม่อยู่แล้ว อะไรอย่างงี้ครับ บอกรักแม่บ้าง
ไปกอดแม่
อะไรอย่างเงี้ย
บอกรักแม่บ้างอืมแล้วอองตองอะ
ก็ไปกอดครับ
ไปกอดแต่ก็จะเราก็จะแบบว่าไม่ค่อยกล้าแสดงออกไหมหรือเราเรากล้าแสดงออกกับความรักกับคุณแม่มากไหมเขินไหมเวลาที่แบบว่าเราต้องไปกอดแม่อย่างนี้เรามีเขินไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เขิน
ไม่เลยใช่คืออองตองเนี่ยจะเป็นประเภทบอกรักถ้าเจอหน้าตื่นเช้ามาก็ก่อนจะไปอาบน้ำก็กอดนัวเนียรักแม่นะอะไรเงี้ยหอมแม่อะไรเงี้ยคนคนพี่อองลีเนี่ยก็จะแบบเขินนิดหน่อยเวลาไปหอมแก้มนะเวลาไปหอมแก้มมีลิปสติกเปล่าเนี่ยอะไรเงี้ย
อ่า งั้นโตอะเนาะ เออ
ก็รักแม่ แล้วก็แบบอยากให้แม่มีความสุขเยอะ ๆ อะไรงี้เนาะ ไม่ต้องเครียดเยอะ อะไรงี้ครับ
อืมเห็นคุณแม่เครียดเราก็เราก็เครียดด้วยเนาะ
<chuckles> ใช่ครับ
อ่าน้องตองอะลูก
ก็รักแม่ครับเอ่อถ้าเหนื่อยก็พักแป๊บหนึ่งก่อนก็ได้ครับ
เหนื่อยก็พักแล้วให้ดูซีรีส์เกาหลี <laughs> ให้ไงดี
อ๋อแม่
หือ
ได้เลยลูก
อ่านให้เลยเหรอขอบคุณครับ
อ่าหอมแก้มซักฟอด
ขอบคุณครับขอให้ เป็นเด็กที่น่ารัก
อืม อ่าหอมแม่บ้างหอมแม่บ้างสิเอออ่า
หอมแม่ไหม แต่จริงๆต้องบอกว่าโชคดีที่ลูกสองคนแบบใกล้ชิดเราแล้วก็บอกรักกันทุกวันทุกเวลาเวลาที่เจอจะอาบน้ำจะอะไรเงี้ยก็บอกรักกันตลอดเลยค่ะขอบพระคุณมากๆ
อืม